กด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  โอ้ผู้ชมเห็นไหมครับ สับไปเลยครับมาเดียวครับนี่นี่นี่ นี่นี่นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม โอ้ เขาไม่ได้ว่างเลยครับทีนี้ ท่านผู้ชม ไม่ว่างเลยครับ โอ้กินจัดวัดกระจายครับผม โอ้เอาเลยครับเอาเลยครับนู่นนู่นนู่นโอ้เบ็ดขึ้นน้ำหมดแล้ว นี่นี่ ดูจังหวะนี้สิครับท่านผู้ชม เบ็ดขึ้นน้ำหมดแล้วครับ โอ้โหแล้วปลาหมึกต้องมาเหมือนมาเริ่มไล่ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆครับท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวแต่ว่าวันนี้นะปลาหมึกขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับเป็นหมึกเล็กพาหมานครับผม วันนี้นะปลาหมึกมาคนเดียวครับนะปลาเล็กก็ให้พักผ่อนครับ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เป็นหวัด ก็อยู่ที่คลองพระองค์เจ้าชยานุชิตครับกับหมายหมายดังครับ เพราะว่าวิ่งหาหมายวันนี้ ตั้งแต่เช้าเลยครับตื่นตั้งแต่ตีหนึ่ง ตอนนี้เพิ่งจะได้หมาย <laughs> เดี๋ยวว่าไปเถอะ <laughs> ตอนนี้มาที่หมายดังครับหมายกอไผ่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับกับอากาศหนาวๆเย็นๆอย่างนี้แล้วก็ลมแต่เช้าเลย ก็มาดูกันว่านักปลาหมึกจะหมานไหม ถ้าไม่หมานเราก็ไปวิ่งว่าวกันต่อแล้วกัน แต่ผมว่าหมานนะเพราะว่าชื่อช่องใหม่ก็พาหมานอยู่แล้วมาเดี๋ยวนักปลาหมึกขออนุญาตเตรียมเบ็ด ลงเบ็ดก่อนครับ ตอนนี้ก็ วันนี้อยู่ที่หมายกอไผ่นะครับหมายดังครับ เพราะว่ากระแสช่วงนี้คนผู้คนส่วนมากก็จะไปกันที่คลองส่งน้ำกันเยอะครับ นะปลาหมึกก็เลย ลองมาเช็คหมายลองมาทดสอบดูว่าอากาศเย็นๆหนาวๆลมแรงๆแบบนี้ ที่หมายกอไผ่คลองพระองค์เจ้าจะเป็นยังไง วันนี้มากับเหยื่อ น้าปลาหมึกได้ กลับบ้านไปเยี่ยมแม่ยายที่สุรินทร์นะครับเมื่อตอนปีใหม่ก็เลยได้ รำข้าวหอมสุรินทร์มาครับก็มาผสมเหยื่อกับสูตรของน้าปลาหมึกครับ มามาลองดูกันครับกับเหยื่อ รำข้าวหอมสุรินทร์ ว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้เป็นวันนี้นะครับน้าปลาหมึกก็จะใช้เป็นคันโอจีซังนะครับระยะหกฟุตเหมือนเดิมครับผม ก็ลอก ลอกแบทแมนเบอร์ สองพัน ครับ สายเอ็นเป็นเดนโซสตรองครับเบอร์ เดนโซสตรองสิบปอนด์นะครับนี่ ตะกั่ว ยี่สิบกรัมเช่นเคยครับมาเดี๋ยวมาลองกันครับหมานจะหมานจะหมานแน่นอน <laughs> เย็นจัดเลยครับผมตอนนี้มาดูกัน ว่า อากาศเย็นๆอย่างนี้ จะเป็นยังไงตาเบ็ดวันนี้เป็นจิรุเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับวันนี้ใช้เป็นจิรุเบอร์ ศูนย์จุดแปด แล้วกัน ตะกร้อรีเวทขนาดสองเซนครึ่งครับ เกี่ยวด้วยเม็ดโฟมเล็กๆนะครับ นะ นะฟังเสียงลมครับ <laughs> เม็ดโฟมวันนี้ก็คงจะเทเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวออกแน่นอน มาครับนะนะ กับเหยื่อสูตรรำข้าวหอมสุรินทร์ครับ ปั่นแรกลงสู่น้ำแล้วครับมา นี่สั่งตรงจาก เขตชายแดนไทยเลยนะครับผม ที่จังหวัดสุรินทร์ครับมา อุ้ยกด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 นะครับจะหัววันเลยครับโอ้ย นะครับโอ้เลยครับ โอ้มาเลยครับท่านผู้ชม นี่ ตัวแรกแหกหมานของเราวันนี้ครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงเบ็ดมานานแล้ว <laughs> นี่ แล้วปลาหมึกหมานแล้วครับผมวันนี้ตัวแรกครับปลาขยงมันหมานครับผมนะนะ
มาอีกแล้วครับหมึกเล็ก
ขออภัยครับไม่ได้กดกล้องโอ้ มาอย่างเร็วเลย นี่เพิ่งลงเบ็ดได้สี่คันนะครับ ตะเพียนไซส์งามๆครับผม หมายกอไผ่คลองเจ้าครับมันมานะผมเรือ อุ้ยกดกด กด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  โอ้อยู่ครับอยู่ตัวนี้ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ปล่อยให้กดตั้งหลายรอบ นู่นนู่น โอ้ โอ้โหวิ่งเข้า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 ป่า โอ้มาแล้วครับตะเพียน เพียนไซส์พอได้เลยครับผม นี่กำลังจะลงเบ็ดเสร็จพอดีครับ ก็มาอีกแล้วมันหมานครับผมท่านผู้ชมครับเจ็ดโมงกับอีกสิบเอ็ดนาทีครับลงเบ็ดเพิ่งเสร็จครับผม <laughs> มากินนะครับผมกินเอากินเอากินเอาเลยกด กดแล้วครับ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  กดแล้วกดแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สับเลยครับ โอ้ โอ้มีไซส์หรือเปล่าครับท่านผู้ชมวิ่งนะครับ โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งไม่ได้เอาของตักมาเลยเอาเลยนี่นี่ มาเลยเอ้ย โอ้โหมีไซครับท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหปลาไซเข้าแต่เช้าเลย นี่โอ้โห ปลากระมังตัวนี้เริ่มเลยครับท่านผู้ชม นี่กินเบาๆแต่ว่าไซส์เริ่มเลยครับ สุดยอดครับหมานนี่แล้วพาหมานนี่เดียวครับนี่นี่นี่ นี่นี่นี่โอ้นะครับท่านผู้ชม โอ้ เขาไม่ได้ว่างเลยครับทีนี้ ท่านผู้ชม ไม่ได้ว่างเลยครับ โอ้กินจัดวัดกระจายครับผม โอ้ เฮ้ย สุดยอดจริงๆครับเหยื่อข้าวหอมสุรินทร์ รำข้าวหอมสุรินทร์นะครับ นู่นเออตะเพียนมีแต่ไซส์งามๆ นี่ ปาทีโทมันมันครับผมมันมัน ดูจังหวะนี้สิครับท่านผู้ชม เบ็ดขึ้นน้ำหมดแล้วครับ โอ้โห แล้วปลาหมึกต้องมาเหมือนมาเริ่มไล่ใหม่เลยครับ กินทีเดียวสี่คันครับผม โอ้เบ็ดห้าคันกินทีเดียวสี่คันเลยครับ สุดๆเลย กดแล้วครับกดแล้วครับกดแล้วครับคันซ้ายมือครับผมผมนั่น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  โอ้โหโอ้โหท่านผู้ชม โอ้ มาแล้วครับท่านผู้ชมปลาอะไรคอยดู โอ้ สุดยอดเลยเหยื่อ รำข้าวหอมสุรินทร์นะครับ โอ้ ปลากดตัวเบ้อเริ่มเลยครับนี่ โอ้ ตัวสวยจริงๆครับใช้งามเลยครับผมกดแล้วครับกดแล้วครับ เอ้าไม่กินอย่างนั้นนะ โอ้โอ้กดกดกด โอ้โอ้โอ้ กดแล้วครับ ปั๊บนี่ เฮ้ย มีไซส์ครับท่านผู้ชม พร้อมตักพร้อมตัก โอ้ กินลูกหน้าเลยครับกินตลอดเลยโอ้ท่านผู้ชมโอ้ ทำไมถึงต้องตักเหลือ นู่น นะครับมาดูครับ เข้าทีละสองเลยครับ นี่ โอ้ มีแต่ไซส์งามเลยครับผม ปลาทูครับท่านผู้ชม นี่ ปลาทู ปลา มีแต่ตัวงามเลยครับนี่ สุดยอดเลย อุ้ยกดแล้วครับกดแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อยู่ไหม โอ้ยกดน่ากลัว โอ้ยกดดูปั๊บ โอ้ สุดยอดไปนะครับท่านผู้ชม เหยื่อ รำข้าวหอมสุรินทร์นะครับ โอ้ตะเพียนมีแต่ไซส์ เริ่มเลย นี่ ตะเพียนหมายนี้มีแต่อย่างนี้เลยครับมันหมานครับผมเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ โอ้โหกดกดกดซับโอ้ ปลาอย่างน้อยมีไส้มีไส้ โอ้แต่ว่าดึง ดึงแบบน่าสงสัย <laughs> พูดอะ โอ้โหมีไส้มีไส้ โอ้โหสู้สู้ โอ้โหสู้สู้สู้ แล้วพอขึ้นน้ำ โอ้แห้งแห้ง โอ้คือพอขึ้นน้ำให้เบิ่งแหน่ปลาหยังอ่ะ โอ้ยมาแล้วไอ้ เฮ้ย โอ้มามาพร้อมกับปลาทู <laughs> เออ แบบนี้ก็บ่ถือว่าเสียเปล่าหรอก ถือว่าหมานอยู่หมานที่เก่า <laughs> โอ้เดี๋ยวนะครับหมานอยู่นี่ ปลาดปลานี่ก็ตัวบักใหญ่ปลากระแหมาพร้อมอีกตัวหนึ่ง พูดนะ สุดยอด <laughs> น้าเพชรครับ วันนี้แว้นมา <laughs> น้าเพชรครับบางดีฟิชชิ่ง
มันมันครับวันนี้ครับผม
<laughs> วันนี้ใช้ แว้นมาครับ นี่มานั่งข้างๆกันมานั่งเล่นด้วยกัน ก็เดี๋ยวรอดูสักพัก ถ้ายังห่างเดี๋ยวนะปลาหมึกจะไปปล่อยว่าวแล้วนะครับ ว่าวอยู่ท้ายรถสามตัวสามดวง <laughs> ผู้ชมครับตอนนี้ก็ เก้าโมงกับอีกสี่สิบเก้านาที ก็ผ่านมา มาลงเป็น เจ็ดโมงกว่าๆนะครับ แปดเก้า เกือบสามชั่วโมงครับก็กินจัดอยู่ประมาณสักห้าสิบนาที แล้วก็เงียบไปเลยครับแล้วปลาหมึกก็เลยไม่ได้ใส่เหยื่อต่อก็ เบ็ดตอนนี้ก็เหลืออยู่สี่พัน ก็คิดว่าจะเก็บแล้วครับแล้วก็จะ ไปปล่อยว่าวครับผม ลมมันแรงครับ ลมเริ่มแรงปลาก็เลยเริ่มกินห่างครับเดี๋ยวเรามาสรุปแต้มกันให้ชมกันครับกับคลองเจ้าวันเสาร์วันนี้ครับ มาสรุปแต้มให้ได้ชมกันครับ ส่งงานกันครับนะนะ ปลาวันนี้นะปลาหมึกก็จะเอาไปฝากน้องนะครับ ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับถือว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วกันเพราะว่า หลังจากนั้นนะปลาหมึกก็ แบตเตอรี่ก็หมดครับก็เลยไม่ได้ถ่ายไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อด้วยมา ของพระองค์เจ้าชยานุชิตครับนี่ ก็ถือว่าได้กับข้าวเลยครับผมได้ปลาไปลาบเลยครับ ถือว่าหมานอยู่ นี่ ไงล่ะครับ หมายธรรมชาติหน้าหนาวหนาว อากาศเย็นๆใสสวยๆอย่างนี้ เหยื่อรำบ่ม ถล่มฝูงปลา วันนี้ใช้เหยื่อใช้เป็นลำข้าวหอมสุรินทร์นะครับน้ำปลาหมึกใช้มาบ่มนะครับ โอ้กับเหยื่อรำข้าวหอมสุรินทร์นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าหมานเลยทีเดียว สุดยอดไหมล่ะครับ แล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้นับปลาหมึกขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้ว อี พี หน้าเราจะพาไปหมานกันที่ไหน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด ซับสไครบ์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวหมึกเล็กพาหมาน ตอนนี้ก็พามาหมานกันที่คลองพระองค์เจ้าครับ มันหมานแล้วผมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ